ปัญหาคือเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยอาจารย์
ครับ
ก็บอกว่าถ้ามุสลิมเนี่ยอาจารย์ไม่มีหมอไสยศาสตร์เลยเนี่ยหรือว่าไม่มีคนที่รู้เรื่องไสยศาสตร์เลยเนี่ยครับอาจารย์นะเมื่อมีคนถูกไสยศาสตร์เนี่ยจะแก้รักษากันได้อย่างไรครับอาจารย์นะ
ครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วก็ต้องไปหาหมอไสยศาสตร์ต่างศาสนิกครับอาจารย์ อาจารย์คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอาจารย์
อัลลอฮฺตะอาลาอาลัม
ทำไมเราไม่มีทำไมเราไม่ทำไสยศาสตร์หรือใช้ไสยศาสตร์ในทางสร้างสรรค์คือผมหมายถึงใช้ให้ถูกต้องนะครับอาจารย์ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไงให้ถูกต้องไสยศาสตร์ให้ถูกต้องไม่เข้าใจคำถามเหมือนกัน
คือเอามาใช้แบบอิสลามงั้นน่ะหรือยัง
อืม
คืออาจจะเป็นความคิดของพี่น้องความเข้าใจของพี่น้องไปเองแหละครับว่าถ้าเราไม่มีหมอพ่นมนต์พ่นคาถาไม่มีอาบน้ำมนต์บ้างเนี่ยแบบอิสลามนะเดี๋ยวก็คนเราก็ต้องไปอา
ครับ อืม ครับครับ อ๋อไปสายฝั่งนู้นศาสนิก
ศัยต่างศาสนิกเขา ของเราไม่ทำของเราแล้ว
ครับ
ก็ต้องไปทำแบบของเขา
อืม
ก็มันถ้าพี่น้องคิดแบบนี้มันก็ใช่ในมิติหนึ่ง
ในมุมหนึ่งในมุมหนึ่ง
นะครับเพราะว่าในเมื่อเราอาศัยของเราไม่ได้ก็ต้องไปอาศัยของคนอื่นเพราะว่าไอ้อย่างเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกเรื่องลี้ลับนะ
อาศัยของเขา อิลมุลเฆบอืม
เรื่องลี้ลับ ทางความรู้สึกทางความเข้าใจของพวกเราอยู่แล้วนะไปหาหมอเอ็กซเรย์แล้วก็ไม่มีเอาเลือดไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีสาเหตุโรคสักอย่างนึงแต่เป็นแย่อยู่เงี้ย
ครับ อืม
มีคนเฮ้ยผีกระสือกินมั้งเนี่ย นะอะไรผีปอบกินแล้วเนี่ย
พี่ปอบ อืมอืม
นะดูสิผอมผอมพอตีสองตีสามตื่นขึ้นมาหิวกินโน่นกินนี่
อืมผอมผอมอืม อืม
พอกลางวันนอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย พอดูแล้วพอหมอไปเล่าให้หมอฟังไปโรงพยาบาลกี่โรงพยาบาลไม่มียาก็ไม่มีอะไรที่จะรักษาได้
อืม
แต่พอเราบอกเดี๋ยวจะไปหาหมอดอนนะ ไปรับหมอดอนมาสิทางนี้เอาแล
เออ เอ้ออาละวาดเลยออกอาการ
วอาละวาดแล้ว ออกอาการแล้ว
อืม
เนี่ยใช่เลยใช่เลยผีกระสือแน่ผีปอบแน่
อืมอืม อืม
คนมันก็จะใจไปทางนั้นแหละสงสัยผีสิงอยู่แน่เลย
ใช่ แน่แล้วอืม
ชัยฏอนมาคุมแน่เลยแล้วก็ทำยังไงก็ต้องไปหาหมอที่เขาไล่ผีอะไรอย่างเมื่อคนบ้านเรา
ใช่
มันเชื่อแบบนี้แล้วก็ถ้ามันไม่
เชื่ออยู่แล้วพื้นฐานมีอยู่แล้ว
มีไล่แบบอิสลามเราก็ต้องไปหาหมอโน่นหมอนี่
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกับคนเวลาคนเราไม่มีศรัทธา นะไม่รู้วิธีที่ถูกต้องก็ต้องไปหาอย่างอาจารย์เคยดูคลิปไหมที่ไปหาหมอปลา
อาหมอปลาหมอปลา
อันนี้คือมันมีคลิปอยู่ในสาธารณะที่เขาใครก็ดูก็เห็นกันอยู่
ดัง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  ครับอื มๆๆๆมุสลิมเลย
มุสลิม
อืม
อ่านว่าล้อยังได้เลย <laughs> เดี๋ยวพี่ก็สวดแบบของพี่นะแล้วผมจะช่วยทำอีกวิธี
เออผิวสวย
<laughs> นะ
เออแกก็
นั่นนะ
เออ
พี่สวดแบบของพี่นะ
อืม
เพราะว่า ผีตัวนี้มันแรงต้องใช้สองศาสนาช่วยนะมันก็จะกลายเป็นแบบนั้นแล้วนี้ถ้าพี่น้องเข้าใจแบบนั้นน่ะไม่ถูกนะครับเพราะว่าในหลักการของศาสนาของเราแล้วเนี่ยห้ามเรารักษาไสยศาสตร์ด้วยกับวิธีที่เป็นไสยศาสตร์
เออ อืม
นะการห้ามรักษาไสยศาสตร์ด้วยกับวิธีที่เป็นไสยศาสตร์เราสามารถรักษาได้ด้วยกับรุกยะของเราชะรียะของเราการเป่าการใช้ดุอาการใช้ อะไรเนี่ยเป็นอายะกุรอานพวกนี้ปัดเป่ารักษาเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยทำได้ อันเนี้ยเป็นไม่ใช่ไสยศาสตร์อิสลามแต่เป็นดูอาเป็นวิธีการรักษาแบบอิสลามแต่ถ้าไปใช้ไสยศาสตร์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่อิสลามพี่น้องจะไปเรียกไสยศาสตร์อิสลามไม่มี
ไม่มี
อิสลามไม่มีไสยศาสตร์นะครับอิสลามมีแต่ดูอามีแต่อัซการ์มีแต่วิริตมีอายะกุรอานเนี่ยพวกนี้เนี่ยนะครับก็เรียกเป็นรุกยะ การอ่านดูอาข้อความต่างๆเหล่านี้แล้วก็ขอกับอัลลอฮ์แล้วก็เป่าที่เนื้อที่ตัวที่มือไม้อะไรก็แล้วแต่หรือที่น้ำอะไรก็แล้วแต่ดื่มกินอาบอันเนี้ยเป็นวิธีที่สามารถกระทำได้แต่ถ้าพี่น้องบอกเราต้องเอาไสยศาสตร์มาประยุกต์เพื่อให้ได้วันหนึ่งถ้าไปเจอผีเขมรพี่น้องก็ต้องแปลงไปเป็นภาษาเขมรไปเจอหมอผีจีนพี่น้องก็ต้องท่องแบบจีน
เหม็น
ไม่มีของเราอัลกุรอานล้วนๆดูอาล้วนๆวีริตหรือว่าอัลการต่างๆจากสุนนะของรอซูลทั้งหมดเลยเราจะไม่มีโอมนั่นโอมนี่อะไรแบบเนี้ยไม่มีธูปไม่มีเทียนแต่ถ้าเป็นไสยศาสตร์ต้องมีธูปมีเทียนมีกำนนครูต้องมีนู่นมีนี่ต้องมีอาบน้ำมนต์มีนู่นมีนี่แต่ในหลักการศาสนาไม่มีแล้วนบีห้ามด้วยนะฮะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานินนุชรอตีท่านนบีห้ามไม่ให้เรารักษาไสยศาสตร์แก้ไสยศาสตร์ด้วยการใช้ไสยศาสตร์งั้นในอิสลามไม่มีไสยเวทนะครับไม่มีการสอนทำไสยศาสตร์อยู่แล้วงั้นที่พี่น้องเข้าใจว่าในเมื่อเราไม่มีหมออิสลาม
อืม
ไสยศาสตร์อิสลามเราก็ต้องไปอาศัยเขาอยู่ดีงั้นเราก็มาทำ ก็คิดแบบนั้นไงมันก็เลยต้องมีไสยศาสตร์แต่ถ้าพี่น้องเฮ้ยเราต้องเอารุกยาของเรามาใช้ใหม่นะเลิกของเก่าไปซะทิ้งของเก่าไปซะมันเป็นชีริกมันเป็นนู่นเป็นนี่บอกให้เข้าใจกันไปเลยงั้นเราเอากุรอานมารักษากันเราเอา
อืม
อะไรล่ะดูอาของรอซูลมารักษากันเอาอัซการ์มาอ่านเช้าเย็นอะไรแบบเนี้ยใช้วิธีแบบที่สลัฟที่ซอฮาบะห์เขาใช้รักษากันตั้งแต่สมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้คนเข้าใจแบบนี้มันก็จะทิ้งไสยศาสตร์ไปโดยอัตโนมัตินะครับไม่มีหรอกครับฉะนั้นใครที่ยังงมงายอะไรไสยศาสตร์อยู่อันนี้อันตรายและไสยศาสตร์ที่ใช้เนี่ยครับพวกนี้มันต้องอาศัยพวกยินพวกชัยฏอนซึ่งเป็นปรปักษ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นปรปักษ์กับพวกเราอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมนะเป็นอย่างนั้นจริงๆ